เกิดอะไรขึ้น คลิปยุคโควิดระบาดทั่วไทย แกะกล่องพัสดุของฝากจากเพื่อนสมัยมัธยมคลิปนี้นะคะ เผยแพร่วันที่ 27 นะคะ พฤษภาคม ยอดวิวปรากฏตรงนี้นะคะ ระบุว่า 39 วิวนะคะ ก็คือมีคนมาดู 39 คนนะคะ แต่พอไปดูหน้าแดชบอร์ดนะคะ เหลือแค่ 7 นะคะ แสดงว่าระบบกำลังดึงนะคะ ดึงยอดผู้ชมส่วนต่างนะคะ ปล่อยมาแค่ 7 วิวนะคะ เขาตรวจสอบเนี่ยเขาอนุมัติแค่ 7 วิว ส่วนยอดวิวที่เหลือนะคะ อาจจะกำลังถูกตรวจสอบหรือถูกหักออกนะคะ เพราะเป็นการชมที่อาจจะมีการลบประวัติการดูนะคะ คือท่านมาดูแล้วเนี่ย ท่านลบประวัติทันทีที่ท่านดูนะคะ เจ้าของช่องไม่ได้อะไรนะคะ ช่องที่ท่านไปดูคลิปนั้นนะคะ คลิปนั้นมันจะหายไปเลยนะคะ ว่าไม่มีคนมาดูนะคะ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องนะคะ หรือท่านผู้ชมนะคะ ที่มาดูคลิปแล้วนะคะ กรุณาให้ผ่านไปสักวันสองวันได้ไหมคะ แล้วค่อยลบคลิปที่เราดูแล้วลบประวัตินะคะ หรือท่านจะให้ระบบลบประวัติอัตโนมัติ 30 วัน 60 วันก็ได้นะคะ ถ้าท่านลบอย่างนี้นะคะเจ้าของคลิปก็จะถูกหักยอดวิวออกไปนะคะ ฝากไว้เล็กๆ สั้นๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครอง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ให้ห่างไกลโควิด ล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมแมสทุกครั้งเวลาออกจากบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย see you again.